คนมีห้านของญี่ปุ่นพร้อมจิซุละโอ้ค่าขนาดเลยเขตสีลมตึกขาด่นขนาดมีมาซาดเต็มเลย 对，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 对。 คนน้องแฮมของพวกเรากับตัวนี้เองบาลีสุดสีลมฟังกใหญ่เลยนะครับจะขับไปทางไหนกันเศรีนะ่ะทุกคนบรรยากาศน้องแฮมกับก,กว้งขวงดีดูแลดีสนานมาก อยู่ติดกับ BTS สารแดงเลยตอนนี้เขากำลังทำการเซ็ตยิงอยู่ห้องนึงราคาประมาณ1,200บาทน,นะทุกคน1,300บาทน,นี่แหละเป็นห้องที่กว้างมีอางอบน้ำพร้อมเซรมอนนเซรนะ์ทุกคนตอนนี้พวกเขาจะเซ็ตยิงแล้วนะเขาจะเข่นไปที่ห้อง มันจะมีลิบน้อยนเนี่ยมีันไ่าห้าศูนย์ห้าวะวยงามอยู่เลยเต็งทุกคนห้องเขาเป็นห้าศูนย์ห้าเราสวยงายู่รอยนี่ไบ,บริการแค่มานั้นนี่ค่าสุขาอรบเฮ้มได้เห็นวิวอันนี้ ยงังเงอง่ายในโบราณแตะว่าเขานี่คงห้องชีพคักเลยเนาะนี่ทุกคนอันนี้เป็นห้องพวกเราเนาะห้องควางดีขนาดเลยโอ้ะควงดีเลยน,นี่ทุกคนภายในห้องกันอ๋อมีแววนใหญ่ๆนีนยยน่ซีเลยป้อถูกคักขนาด แมนเงีง้ยมีทอ่อถัดมีกาเฟ่น้ำดื่มมีตู้เย็นเนาะว่ามีแมนสองอันก็เงี้ยเลยทุกคนน่ะแวนแมนมีไงี้ยสองอันเลยห้องกว้วงดีเลยอันนี้จะแมน อย่างนอนต้นองใช้หนังกระเกงมีกางโตเขื่อเปียกม,มีอย่างเปิดไฟ๋อ,อ้มีไฟอันนี้สามารถเปิดรันขึ้นได้สามารถเปิดผ่ากลางได้แบบนี้เลยโอ้โหเที่ยงง่ายดีนะทุกคน มีจอทีวีมีโทรศัพท์ให้ก็นะ mm hmm. มีแวนปากไงทัต้งสองแวนให้เลยนี่เขาจะเข้าไปเบ่งของน้ำกันแ้วเบ่งตูเต้เสียอผ้าตู้เสียอผ้าก็เป็นแบบนี้่ เขาจะมาเป็นห้องน้ำกันนี่อันจะเป็นห้องน้ำเนาะห้อ,ะองน้ำแต่งานดีเลยเนี่ยเป็นแบบนี้ห้องน้ำอูตจะนี้เป็นอ่างอาบน้ำและม้องอ่าอาบนเนาะแง่กันเลยเอาไม่เหัอ,อจะมีอ่างอาบน้ำนึกกัน เ<ม>ป็นบอนดีอาบเนาะน้ำแต่งคุณไอซสะตัวอาบแบบไหนนะทุกคนคยเลยดีไหมมีสบ,บู่อาบน้ำต่างๆให้ออโอ,คอเคดีกคเนี่<ม>คีอกวันนอนเลยองไฟเาเนี่ตั้งมาแ่เหรอ